โอ้ตอนนี้เราก็มากันเหมือนเดิม โอ้ คลิปนี้ยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลยทางบ้าน ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็อวยพรล่วงหน้าไปเลย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอแฟนคลับทุกคนยังมีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงร่ำรวย กันทั้งครอบครัวเลย ร่ำรวยแล้วต้องอายุยืนยาวด้วย สุขภาพดีมีความสุขแล้วร่ำรวยแล้วก็ขอให้อายุยืนยาวครับ อยู่กับเงินกับทองของท่านไปนานๆ นานแสนนานแหมจะให้เป็นแบบหมื่นๆปีอะ ถ้าเลือกได้ผมก็อยากอยู่เป็นหมื่นปีเหมือนกัน อ่าเรามาดู เมื่อกี้ขี้หูข้างซ้ายอะมันเป็นแฉะเยอะแยะเลย ข้างขวากลับเป็นแผ่นนะฮะ นี่เนี่ยมันแฉะกึ่งเนี่ยเห็นไหมนี่ เนี่ยออกมาเป็นดำๆอย่างเงี้ย มันก็กึ่งแฉะกึ่งแห้งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีแฉะเหมือนข้างนู้นไหม ข้างนู้นน่ะ ล้างแล้วก็ปั่นหลายรอบมากเลยที่แฉะ อ๋อแล้วก็ขอบคุณมากเลย คนนี้เป็น เอฟ ซี มาเป็นโอ้โห ร่วมเป็นหลายปีอะห้าหกปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ทำคลิปมา แกมาเชียงรายทีไรแกก็แวะมาแคะหู อ่าตอนนี้ ดูซิมาจากชลบุรีเลยเนี่ย ตัว ตัวปักใต้ก็มีสองคนนะขับรถตู้เขาบอกว่าถ้ามีคนขับรถตู้มาแล้วมาเที่ยวงานดอกทีไรส่งคนไปงานดอกแล้วเขาก็แวะเข้ามาแคะหูว่ะ เออ แปลก ส่วนพยาบาลที่กรุงเทพนั่นก็ มาทุกปีปีละครั้ง มาแคะหูเล่นเนี่ยแล้วก็มาหาเพื่อนที่เชียงรายด้วย แล้วก็มีใครอีกอ่ะ มีพวกไอ้สุโขทัยส่วนใหญ่เนี่ย พวกที่ชอบมาแคะหูเนี่ย จะเป็นพวกขับรถรับจ้างเป็นแอปเป็นอะไรแท็กซี่อะไรประมาณเนี้ย พอถึงเวลาเขาก็แวะมาได้ว่ะ เขาบอกมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ๆแบบ จะมาแบบเที่ยวแถวนี้ลงแถวนี้หรืออะไรเงี้ย เพราะอย่างบางคนก็มาเที่ยวเชียงรายเสร็จปุ๊บจบเนี่ย ขากลับเขาไม่นั่งรถตู้ไปเขานั่งเครื่องบินกลับรถตู้ขี่ไปคนเดียวเขาก็มีเวลามาแวะแคะหูเล่นอ่ะเออ เราก็งงกับเขาเหมือนกันนะ อ่าใช่ไหมตรงเนี้ยอ่า อ๋อใช่ วันนี้ถ้าคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยเข้าไปใน เข้าไปในที่หาดเชียงรายเขาจะมีตักบาตรดอกไม้ถวายพระ สี่ งานจะเริ่มใกล้ๆสี่โมงอ่ะ โอ้ยตอนนี้ใกล้ๆเริ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสร็จนี่เดี๋ยวผมบอกให้ ขี่รถไปไม่ยาก เอ๊ะที่นั่นมันก็มีที่ปักหมุดอะตัวเองดูเป็นไหม เขาอะดูไม่เป็น <laughs> อืม เดี๋ยวนะมีขี้หูแฉะแล้วมันไปอยู่ในนั้นได้ไงเนี่ย นี่ไงขี้หูแฉะแผ่นเบ้อเริ่มเลย เห็นไหม โอ้โห นึกว่าไม่มีนะ ก็เยอะเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยมีข้างนอกนะ แต่อันเนี้ยมันมีเข้าไปข้างในอ่ะ ไปถึงส่วนกลางของแก้วหูเลยนะ โดยปกติเนี่ย ขี้หูแฉะมันไม่ค่อยไหลเข้าไปถึงข้างใน แต่อันนี้มีไปถึงตรงส่วนกลางได้ไงก็ไม่รู้ พอดูจากพฤติกรรมก็ไม่ได้เอาคอตตอนบัดหรืออะไรไปปั่นนะครับนี่ เพราะถ้าพวกปั่นเนี่ยมันก็จะเป็นแห้งๆแน่นๆ อืมแต่ก็แปลกดีแปลก หรือว่านอนตะแคงอะมันถึงค่อยๆไหลเข้าไปกันได้ ไหนตรงนี้มีไหมโอ้ตรงนี้มีนิด โอเคอ่า ไหนดูซิขอขอขอปรับมุมแสงหน่อยโอเค ปรับมุมแสงเห็นชัดไหมเห็นชัดไหม เออจะได้ดูนะได้ไหม อ่ามีไหมมีไหม ไม่มีไม่มี อืม อ่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆล้างนะครับ ตอนนี้เราใส่น้ำยาเข้าไปแล้วท่านผู้ชม แล้วก็จะเช็ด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 ไป โอ้คลิปทางด้านซ้ายอ่ะเราพูดถึงเรื่องไอ้ไอ้ไอ้งานดอกใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาพูดเรื่องเศร้าของผมเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยมันก็เปิดคืออยู่ในงานดอกไม้อะครับเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยมันเป็นปีที่ยี่สิบสอง แล้วเมื่อวานเนี่ยมันก็มีเกิดเอ่อเขาเรียกว่าเปิดไอ้นี่ดนตรีในสวนเพราะเมื่อวานเป็นวันเสาร์ แล้วผมก็ชั่งน้ำหนักว่าเอ้ยผมอยากไปดูดนตรีในสวนนะแต่ขณะเดียวกันอีบอลผมเนี่ยมันก็เตะ แล้วก็เตะวันเดียวกับอีดนตรีในสวนแต่ผมก็เลยตัดสินใจดูบอลผมปรากฏว่า ทีมรักผมมาอยู่ไทยลีกหนึ่งอ่ะ ไปแพ้ตกรอบบอลถ้วยแพ้ทีมไทยลีกสามแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าถ้าเกิดใครมาแซวนี่ยันลูกบวชได้เลยแล้วทีมนั้นก็จะไปคุยขโมงโฉงเฉงเลยถึงเราจะเป็นทีมเล็กแต่เราก็เคยปราบแชมป์ไทยลีกมาแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะอย่าลืมนะเชียงรายเนี่ย ไปเล่นเนี่ยมันจะมีตำแหน่งแชมป์ไทยลีกแชมป์ เอฟ เอ คัพแชมป์ลีกคัพ แชมป์ถ้วยไอ้คือคือบอลไทยอ่ะมันมีชิงกี่ถ้วยอ่ะ เชียงรายได้แชมป์มาหมดแล้ว คือมันเป็นแชมป์ทุกถ้วยแล้วเวลาไปเนี่ยมันแบกรับสูงอ่ะ พอว่าทีมที่ต่ำชั้นกว่าชนะดิเขาบอกเขา ชนะระดับแชมป์ระดับตำนานมาแล้วแบบ ขายขี้หน้ามาก <laughs> แล้วก็ ทั้งโค้ชทั้งไอ้ผู้จัดการทีมทั้งอะไรทั้งหมดอ่ะทั้งสโมสรอ่ะ จัดตัวโคตรประมาทเลยแล้วก็ลีกก็ปิดไปแล้วอ่ะ ทีมอื่นอ่ะ เขาเจอทีมเล็กเขาก็ไม่ได้จัดตัวประมาทแบบทีมเราใช่ไหมถ้าครึ่งแรกไม่เอาเอาอย่างน้อยมันก็ต้องมีตัวจริงชุดใหญ่ลงอย่างน้อย สามสี่ ตัวนี่เราลงแบบน้อยมาก ที่สำคัญเราไม่ลงหน้าเป้าแล้วครึ่งหลังมา ครึ่งแรกเรายิงไม่ได้แทนที่ครึ่งหลังจะรีบเปลี่ยนแล้วก็เอาหน้าเป้าตัวหลักลงมายิง กลับไม่ยอมเว้ยเอาเด็กลงมาเพื่อพิสูจน์อะไรก็ไม่รู้ นู่นน่ะลากกันไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วเราอ่ะเข้าใจว่าไอ้ทีมทัพหลวงเนี่ยซึ่งเตะกลางสัปดาห์มาเหมือนเราเนี่ยมันต้องหมดแรงแน่ๆ ผลปรากฏว่าอีทัพหลวงอ่ะหมดแรงอ่ะแต่กัดฟันวิ่ง ของเราอ่ะครับ ตัวสำรองลงแล้วตัวสำรองเนี่ยไม่ได้เล่นกับวันที่เล่นกับราชบุรีด้วยซ้ำอ่ะ หมดแรงแล้วหมดแรงเลยไม่มีแรงกัดฟันวิ่งสู้อ่ะ สรุปอะมันเหมือนบอลใจไม่สู้อ่ะ บอลไม่มีแรงบอลไม่มีลูกฮึดบอลไม่มีกำกึด บอลไม่มีหาเหวอะไรเลย มีเพื่อนคนหนึ่งก็ถามว่าทีมเขาเก่งหรือทีมเรากากเขาบอกเขาไม่ได้เก่งหรอกทีมเราอะกาก ยิ่งกว่ากากเอาทำไมอะ กากเนี่ยยังเป็นแบบไปทำผงทำปุ๋ยใส่ดอกไม้ต้นไม้ก็งาม แต่นี่มันยิ่งกว่ากากคือไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะครับ เหมือนของเสียครับ แล้วใช้อะไรไม่ได้ ฟังแล้วแบบ โคตรเจ็บแค้นเลยอะ อย่า ข้างในเป็นสีเหลืองนะครับเห็นไหมพอเราใส่น้ำยาเข้าไปละลายขี้หูเนี่ย ไอ้ขอบหูด้านในกับไอ้ตรงกลางเนี่ย ที่เป็นขี้หูแฉะๆมันกึ่งแฉะกึ่งจะแห้งเนี่ย มันก็จะละลายออกมานะครับฉะนั้น น้ำยาที่ฝากปักตะกร้าไว้เนี่ยท่านไปซื้อครับ หยอดเข้าไปอ่ะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นขี้หู แล้วก็ทิ้งไว้อ่ะอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่ได้ใส่เยอะปล่อยไว้ง่ายทั้งวันแล้วตอนเย็นกลับมาแล้วค่อยเอา สำลียาวๆเงี้ยเข้าไปปั่นนะครับ มันก็จะละลายติดไอ้สำลีออกมาเลยครับแล้วก็มันจะสะอาดเองโดยธรรมชาติเองเห็นไหมครับ พอครั้งแรกก็เหลืองใช่ไหมครั้งต่อไปก็เหลืองน้อยลง จนปั่นจนไอ้ข้างในมันแห้งครับมันก็ไม่มีอะไร ทีนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมันแบบ อืม เขาเรียกอะไร อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันสะอาด มันโล่ง มันสบาย เพราะหลายๆเรื่องเนี่ย ผมเนี่ยแบบ เอ๊ะ ผม โดย โดย โดยส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วผมก็มาสรุปว่า เฮ้ย ทำไมวันนี้เราไม่มีความสุขเลยวะ ทำไมตอนนี้ไม่มีความสุข ทำไมตอนนั้นไม่มีความสุข มันก็ มันก็จะแบ่งเสร็จแล้วด้วย ด้วย ด้วย ไอ้วิธีคิดเนี่ย แล้วก็มองตัวเอง แล้วก็ บางอย่างเราก็ต้องยอมรับความผิดพลาด เสร็จแล้วเราก็มาคิดว่า เฮ้ย มันเกิดจากอะไร อ่ะ อย่างสมมุติว่า อยู่ๆอ่ะ เราก็ไปนึกถึงอดีต แล้วเราก็เศร้าว่าในสิ่งที่เราทำลงไปมันผิดพลาดอะไรบ้างเนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องอดีตแล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้ เราก็ไปเศร้า อันนี้เป็นเรื่องไม่ดีแล้วครับ เสร็จแล้ว เอ๊ะ ทำไมตอนนี้ต้องมานั่งกังวลอะไรอย่างนี้ พอมานั่งคิด อ๋อ ผมดันคิดเรื่องอนาคตอีกสิบปี อีกยี่สิบปี แล้วผมก็นั่งกังวลตอนนี้ นึกออกไหมครับ เสร็จแล้ว วันนี้ทำไมเรามีความสุขกายสบายใจจริงๆ แล้วก็นั่งนึก อ๋อ วันนี้เราอยู่กับปัจจุบัน เราไม่สนอดีต เราไม่ได้สนอนาคต เพราะมันยังมาไม่ถึง ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดถึงอดีต ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดถึงอนาคต เราคิดถึงทั้งอดีตและอนาคต แต่เราไม่ให้มันมาเป็นปัจจัย ที่ทำให้ปัจจุบันเราหมดความสุข เราจะไม่ให้ ทั้งอดีตและอนาคตเนี่ยมาเป็นปัจจัยในการทำลายสุขภาพของเรา ทำลายความสุขของเรา นี่เราก็มามอง เอ๊ะ แล้วไอ้ความสุขของคนเราเนี่ย มันมีกี่เวลาท่านรู้ไหมครับ สำหรับผมเนี่ย ความสุขของคนเนี่ยนะ คนปกตินะ ไม่ใช่พวกบ้า พวกใบ้ หรือว่าพวกที่ปัญญาอ่อนออทิสติกนะ พวกที่เป็นคนปกติ ความสุขมีอยู่แค่สามเวลา และความสุขนั้นมาจากเงินครับ ความสุขทั้งสามเวลาที่มาจากเงินก็คือหนึ่ง ตอนหาเงิน สอง ตอนเก็บเงิน สาม ตอนใช้เงิน ความสุขกับเงินสามเวลานี้มันมาแตกต่างกันนะครับ คนที่โชคดีที่สุดที่มีความสุขได้ทั้งสามเวลาตอนหาเงินก็มีความสุขเก็บเงินก็มีความสุข แถมใช้เงินก็ยังมีความสุขนี่ หายากมากบอกให้ เพราะส่วนใหญ่เจอแต่พวกที่หาเงินแล้วไม่มีความสุข เก็บเงินแล้วมีความสุข ใช้เงินไม่มีความสุข คนพวกนี้สุดท้ายแก่แล้วเจ็บป่วยครับ โรคภัยลุมเล้าแล้วก็สุขภาพก็จะแย่ลง ไม่เป็นสุขภาพจิตก็เป็นสุขภาพกาย พวกทำงานหนักแบกหามทั้งทั้งที่ตัวเองก็ เอางี้ผมรู้จักอยู่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาเป็นระดับเจ้านายแล้วเขามีเงินเขามีเงินมีทรัพย์สินเนี่ยเอาผมพูดได้เลยนะกล้าพูดตรงนี้เลยนะเขามีเป็นร้อยล้านเว้ย แต่เขาต้องไปยกของหนักเองเพราะลูกน้องทำงานช้าอะไรช้าแล้วก็ก็อยากให้มันเสร็จเสร็จเร็วๆแหละ เขาจ้างคนมาแล้วแต่เขาอยากจะโชว์ว่าไอ้งานพวกนี้ฉันก็ทำได้พวกแกทำไมขี้เกียจอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายเข่าก็เสียข้อเท้าก็เสียหลังก็เสียนุ่งก็เสียอะไรก็เสียตอนนี้อายุปาไปเจ็ดสิบกว่าแล้วต้องมานั่งรถเข็นเวลาจะขึ้นโต๊ะที ต้องเอาเอาคนไปยุงแกก็ดันแขนดันขาอะไรขึ้นมาได้เหมือนกันนะมีแรงบ่งแรงบีบอะไรข้อมือแต่แกยืนได้แป๊บเดียวแล้วก็ ขึ้นมานั่งแล้วก็ตัดผมแล้วก็เล่าแต่เรื่องที่เมื่อก่อนแข็งแรงยังไงทำงานหนักยังไงหาเงินยังไงมันแบบ เราฟังแล้วแบบโคตรเสียดายอะ ถ้าตอนนั้นเขาไม่ดื้อไปผ่าเข่ามาแล้วอะ ผ่าเข่าทั้งสองข้างใส่สะบ้าเข่ามาไปยกของหนัก ก็กลายเป็นว่าไอ้ ไอ้ไอ้สะบ้าไม่แตกหรอกไอ้แต่ไอ้รอยที่ใส่เข้าสะบ้าเนี่ยมันฉีกขาด หมอก็ต้องผ่าตัดทีบอกว่าตอนเนี้ยอย่าไปยกของอีกถ้ายกของอีกตอนเนี้ยมันจะทำไม่ได้แล้ว ขามันจะเสีย แกก็เชื่อหมอแล้วทีนี้ก็เลยก็ฟังแต่แกก็ยังมัน มันไปจบเรื่องอะไรคือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยแกคิดและกังวลเกินเหตุโดยเฉพาะกับไอ้เรื่องงานแล้วก็เรื่อง ลูกน้องแล้วก็เรื่องเงินคือแทนที่จะปล่อยให้ลูกแล้วแกไปคิดถึงอนาคตอะไรนู่นนี่ สุดท้ายแกก็ล้มป่วยเพราะว่าเป็นสโตรก ป่วยเพราะคิดเรื่องอนาคตเยอะครับเป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงนั่นเป็นห่วงนี่พอดูกิจกรรมในปัจจุบันแล้วมันเหมือนลูกหลานปล่อยจริงๆลูกหลานไม่ได้ปล่อยนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจมันอย่างนี้ไงแล้วแกก็แบบ ไม่ไม่ไม่ปล่อยวางไม่อะไรเงี้ยแล้วแกก็เลย ล้มป่วยลงมาพอมานั่งคิดตรงนี้ปุ๊บ แกพูดอะไรมาเราก็ฟังอ่ะแต่เราจะไปเตือนแกเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้อ่ะ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมาในส่วนใหญ่เขาจะมีทิฏฐิแล้วก็มีอีโก้สูงทิฏฐิกับอีโก้นี่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ทิฏฐิกับอีโก้ก็คือความดื้อรั้นคือความรู้สึกที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอะครับเรื่องพวกนี้ ไม่สนุกอะผมแบบผมเนี่ย พอคิดอะไรแล้วมีความสุขคิดอะไรแล้วสบายใจเนี่ยผมว่าคิดไปเถอะครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเพ้อฝันเป็นนิยายปรัมปราหรืออะไรเนี่ยถ้าทำให้เรามีความสุขได้ทำไปเถอะครับ เพราะว่าถ้าคุณคิดเรื่องทุกข์ใจได้ก็หัดมาคิดเรื่องสุขใจบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละลากันเท่านี้ ขอให้มีความสุขความเจริญแข็งแรงร่ำรวยอายุยืนยาวกันทั้งหมดเลยครับ เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ โอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีนี่นะ อีขี้หูที่มันเอาออกมาเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเยอะไหม เยอะนะ ไปละบ๊ายบาย